อกมาแล้วจ้า
ไม่มีการยับยั้งชั่งใจไม่มีการใส่ใจและพี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวเอาแต่เป็นที่ว่าไม่มีการละเลยบันเทิงใจใส่กันมาที่นี่ว่าไม่มีใครยอมใครและเที่ยวนี้เริ่มเบียดเบียดกันมาที่นี่ที่ว่าใครต่อตาตาต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายคำไหลเจอกับเทพนรสิงห์บางทีกับคำไหลขยับไปขยับอยู่เริ่มเปิดพายหงายมือใส่กันแล้วที่จะลงพายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวนี้บนวิตีจากขอสู้แต่ถวายแหวนแทนคำบรรยายและเที่ยวนี้ละพี่น้องเอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้ธิดาคำไหลล่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือเทพนรสิงห์ครับล่องน้ำสีแดงตอนนี้โอ้โหกอดคอกันไปติดต้องถามว่าตอนนี้ไม่มีการลดละมาสองแล้วชื่อฉันยังอยู่ใครจะหนีใครจะอยู่ใครจะทะลุเข้าชิงหนึ่งสองถ้วยของต้องถามว่าตอนนี้เทพนรสิงห์ยังยอมมาธิดาคำไหลก็บอกว่าฉันก็มีดีเหมือนกันมีเท่าไหร่ใส่มากอดคอกันไปติดอีกประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่ใจใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ธิดาคำไหลแม่ไม่ดูยังไงก็พยายามทะยานมาก่อนแล้วว่ายังไงคำไหลคำไหลโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเทพนรสิงห์จากพี่น้องบ้านท่าสะแบงเริ่มตะแคงสับขึ้นมาเริ่มตะแคงสับขึ้นมาแต่ไม่รับปากนะจ๊ะว่าจะชนะหรือแพ้พยายามเบียดพยายามเสียดพยายามสีมาแล้วจ้า
ชนะไม่ชนะไม่สนใจพี่น้องขอให้สมศักดิ์สมศรีก็แล้วกันกับเที่ยวนี้เพราะว่าคำไหลก็ไม่ยอมเทพนรสิงห์ก็ไม่ยอมและสุดท้ายทั้งสองลำก็ปล่อยให้เรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็
รวด
เข้าเส้น
ใช่ ผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับได้แก่เรือธิดาคำไหลเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวนี้